เฮ้ยไอ้งามกลับบ้านแล้วเหรอ กลับแล้ว อ้าวต้น กลับก่อนนะ บ๊ายบาย รอนานไหมต้น
ไม่นานหรอก
โหนี่ขนาดไม่นานนะเนี่ย เหงื่อท่วมเลยอ่ะ ไปเถอะไป
มิว
เย้
จะกลับบ้านแล้วเหรอ
อืม
เดี๋ยวรอพี่ก่อนแป๊บนึงดิ
นานไหมอ่ะ
เฮ้ย เป็นไรเปล่า
ขอบคุณค่ะพี่เอ
เดี๋ยวรอพี่ตรงนี้แป๊บนึงนะ มิว
อ้าวต้น
รีดนมวัวเองเลยเหรอ
จะลองดูบ้างไหมล่ะ
จะสั่นทำไมล่ะก็เข้าไปบีบเลย เอา ไปบีบอย่างนั้นมันจะออกมานี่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 วิธีการบีบนมวัวนะ นิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยกำโคนให้มันแน่นแล้วก็เอานิ้วกลางไล่มาแป๊ดนี่ปั๊บนี่ปั๊บลองทำดู อุ้ยเอา
ต้นรู้ไหมอาชีพเลี้ยงโคนมที่บ้านมิวทำเนี่ยถือเป็นอาชีพพระราชทานเลยนะ เมื่อก่อนนมวัวราคาแพงมากต้องนำเข้าจากต่างประเทศ แต่เป็นเพราะพระเจ้าอยู่หัวของเราท่านทรงวางรากฐานและส่งเสริมการเลี้ยงโคนมในประเทศทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นและคนไทยก็ได้ดื่มนมในราคาที่ถูกลง
นมเพื่อสุขภาพมาแล้วค่ะ
ถ้าต้นอยากตัวสูงแล้วก็แข็งแรงอ่ะต้นต้องดื่มนมเยอะๆนะ
เดี๋ยวมิวรอเราก่อนดิเดี๋ยวเราเตะบอลแป๊บนึงอ่ะ
วันนี้มิวกันบ้านเยอะต้น
นี่แป๊บเดียวเองเดี๋ยวกลับบ้านด้วยกันเฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่ามิว
ขอบคุณนะต้น
โคตรเท่เลยว่ะ รีบไปรอแป๊บนึงนะ
พ่อพาคนงานไปอบรมที่กรุงเทพอ่ะ
เด่นดวงอยู่ไหนอะมิว
ทางนี้ ต้นเด่นดวงดิ้นจนหมดแรงแล้วแต่เขายังไม่คลอดสักทีอ่ะมิวว่ามันต้องมีปัญหาแน่ๆเลยต้น
แล้วมิวเคยทำคลอดมาก่อนหรือเปล่าอ่ะ
เคยแต่มิวเคยเป็นแค่ลูกมือพ่อ
แล้วจะให้ต้นทำยังไงอ่ะ
ต้นต้องดึงลูกวัวออกมา
ฮะ แล้วทำไมมิวไม่ทำอ่ะ
ไม่ได้ต้น มิวต้องอยู่ตรงนี้มิวต้องคอยปลอบ เพราะถ้าคนไม่คุ้นเคยอ่ะ มันจะดิ้นแล้วก็เตะลูกตัวเองด้วย ต้น มิวขอร้อง เจอไหมต้น เจอหัวไหม
ไม่เจออ่ะเจอแต่ขา
ต้น มิวว่าลูกวัวผิดธรรมชาติแน่ๆต้นจับขานะ แล้วออกแรงดึงทีเดียวเลย ต้นดูมันสิมันเดินได้แล้วต้นมันวิ่งได้แล้วด้วยอ่ะต้นมันไปหาแม่แล้วมันน่ารักมากเลยอ่ะ ต้น
มิว Happy Valentine
ขอบคุณค่ะพี่เอ มิวก็มีของมาให้พี่เอเหมือนกัน เฮ้ย ขอบคุณนะสำหรับดอกกุหลาบอะ คิดอะไรอยู่เหรอ
เราอยากให้มิวรู้อะ ว่าเราคิดยังไงกับมิว
มิวรู้ ว่าต้นคิดยังไงกับมิว
แต่มิวก็ชอบพี่เอใช่ไหมล่ะ
แต่ต้นก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมิวนะ
แล้วทำไมมิวถึงไม่ชอบเราล่ะ เพราะเราไม่สูงเหมือนพี่เอเหรอ
ต้น ที่มิวชอบพี่เออะ ไม่ใช่เพราะพี่เอสูง เหมือนกับที่มิวปฏิเสธต้น ไม่ใช่เพราะต้นเตี้ย แต่มิวคิดกับต้นเหมือนเพื่อน มิวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร
แต่ว่า ต้นอยากเป็นแฟนมากกว่า
บางที เป็นแฟนอาจจะไม่ได้ดีกว่าเป็นเพื่อนก็ได้นะต้น เฮ้ย เข้มแข็งหน่อยดิ อ่อนแอแบบนี้จะอุ้มลูกวัวไหวเหรอ ต้น สัญญากับมิ้วอย่างหนึ่งดิ
สัญญาอะไรอ่ะ
ก็ สัญญาว่าจะไม่เลิกดื่มนม เดี๋ยวกิจการบ้านมิวเจ๊งหมด